ดูเพื่อนๆ โอ้ยสาวลินสะออน สาวลินสะออนเฮ็ดสาวลินมื้อนี้ งามคักงามคักจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาจากสาววาริน in Finland ค่ะทักทายค่ะเก็บเห็ดจ้าอยู่ในป่าทักทายวันศุกร์จ้าหลังเลิกงานเข้าป่าพี่น้อง นี่เห็ดน้ำหมาก <laughs> เดิมพ่อแต่เห็ดน้ำหมาก อันนี้คือดอกแรกเด้อนี่เด้อพึ่งพึ่งลงป่าเนาะจ้ะ เก็บดอกแรกก่อนเด้อพี่น้อง มันงามได้ล่ะดอกแรกก็งามอยู่ได้ล่ะเอ้ย อ่านี่นี่นี่ ดอกแรกของเรา ไปย่างหาต่อไป เจอแล้วเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง โอ้ยโอ้ยคือบางตะกร้าไก่แท้โอ้ยพี่น้องจ้า สาวลินดีใจพอเห็ดผึ้งหวานแล้ว โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ค่อยสวย ขานิ่มแหละ แต่อันนี้ล่ะโอ้แข็ง โอ้ยสะออนสะออนโอ้ยพอเห็ดผึ้งหวานกับเขาจะเถื่อเนี่ย โอ้ยกลัวทากเดี๋ยว จับซะอันนี้เลย โอ้ยเพื่อนๆดู โอ้ดีใจสาวลินพอเห็ดผึ้งหวานเลยจ้ะ เอา อันนี้มีดอันมีดปานเฮสไอ้สามีซื้อให้ได้จ้ะมันเป็นแบบนี้ ใหม่ๆเลยพี่น้องลอง ลองก่อนเด้อลองมีดไม้ผัวก่อน <laughs> โอ้มันขึ้นหนาเถอะวะ หนาโผดเนาะ สาวลินบ่มักเด้นะหนามักเป็นแบนเบาๆนะจ้ะ อู้อันนี้นอนก็เอาเอาไปกินนะดิพี่น้อง บวมบวมโอ้ยบวมบวม บวมโอ้ยบวมบวมพี่น้อง โอ้มีด มีดไม้ผัวเข้าป่าหมานได้ล่ะ เอ้ยนี่ นี่นี่นี่ ว้ายข้อหักซ้ำ ข้อหักซ้ำพี่น้อง อุ้ยมันหนาเอาเอาได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆมันมันคือเป็นอย่างสี่ล่ะ พี่น้องจ๋า อยากเขาหูเก่าก่อนเดี๋ยวโดนคอมเมนต์ว่าเอ้ยคือบ่ฝังมันนี่ จะบ่ได้เกิดให้เก็บได้ปีหน้าว่าอีกเออ ฝังซะกบเกลื่อน เจออีกแล้วใช่ไหมเห็ดผงหวานนี่บ่จ้ะมันคือสีบ่งามเด้อพี่น้องมันคือเป็น มันคือเป็นคืออันโอ้อุ้ยอุ้ยขา อุ้ยขาพี่น้อง อุ้ยขาใหญ่มากเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยพันขาวบ่นี่พี่น้องมึงที่ล่ะฮ่าคืองามแท้ อุ้ย อย่างสวยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างงามเลยจ้ะ อุ้ยยังแข็งโป๊กอยู่เลย อุ้ยมันคือเป็นสี เท่าๆเนาะเป็นตะขอเหล็กเนาะ ยังแปลกๆนี่คนไทยขอเหล็กเลยเด้นี่ อุ้ยสะออนสะออนดอกนี้บ้างก่อน เบิ่งพี่น้อง ป๊าดเบิ่งชื่นชมความงามมันในจักหน่อยมันตันไหม นะ มันตันดีไหม แข็งมากเลย โอ้ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะนี่เพียงแต่ว่าสีมันแปลกๆเฉยๆ โอ้มีดไม้สามีนี่มันปะ เจตนาไปนิดนึงมันหนาล่ะสาวลินบ่ค่อยมัก มันต้องมันต้องบางๆไหมบางๆแบบเบาๆอ่ะสาวลินมักแบบจังสันนะ โอ้ยพี่น้องจ๋ายางสวย ยางสวยนะคะโว้ ธรรมดาโอ้ยสอนสอนสอนไปไปไปหมานแล้วเฮาหมานแล้วได้เฮ็ดผึ่งหวานแล้วมื้อนี้สตาร์ทแล้ว นี่ ดอกนี้ดอกนี้ อุ้ยดีใจดีใจพอเฮ็ดผึ่งหวานกับเขาเนี่ยอุ้ยบด อุ้ยของไงเอาเอาเอาแต่ก็บ่งามดอกแต่ว่าก็เอาเก่าล่ะ ข้างในมันอันนี้แหละมันโบเบแหละ เอาแต่ตัวนี้เอาวางไว้ก่อน อุ้ยพี่น้องอันนี้กำลังใหญ่จ้ะ กำลังใหญ่เดี๋ยวรอรอให้มันใหญ่ก่อน ปิดไปก่อนเดี๋ยวหนึ่งบีมาพอ <laughs> แอบไปก่อนแอบไปก่อนตรงนี้มีเห็ด มันยังไม่โตเพื่อนๆเดี๋ยวสาวลินปิดไว้ สาวลินปิดไว้ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ไปก่อนไปเอาดอก ดอกข้างในเพื่อนๆเอ้ยโอ้ยหมดกัด ข้างในข้างใน ข้างในเอาได้ข้างในเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวหมุนกันด้วยจากบาท นี่เพื่อนๆเมื่อกี้หมุนไปเอาตัวนี้ หมุนไปเอาตัวนี้จ้ะ โอ้ยยังตะมุตะมิมากเลย ถ้าปล่อยไว้นี่ก็เซ็ตน้องบีละใครมาก่อนก็เอาก่อนแหละ <laughs> พี่มาวันนี้พี่ก็เอานะบีวันก่อนบีมาพี่ไม่ได้มากับบีบีก็ ตัดหน้าพี่ไปหลายดอกแล้ววันนี้พี่ขอนะโอ้ชอบจังเลย เพื่อนๆสวยๆ อันนี้ต้องตัดออกหลายๆพี่น้องเพราะว่า มันไม่น่าเอานะเออ มันไม่น่าเอา บางคนว่าสาวลินคือเก็บเก็บเห็ด แห้งแท้ว่าสันจับเห็ดแห้ง <laughs> สาวลินซาดิสตัว ซาดิส เอาไปเขาหูเก่ามันอันนี้ ไปเข้ารูเก่าอันนี้ก็ยัดเข้าไปได้นะพูดถึงเนี่ย เอออันเนี้ยก็ยัดเข้าไปได้เนี่ย อีกแล้วเพื่อนๆอุ้ยอันนี้ กำลังตะมุตะมิเลยจ้ะ อืมออกไปมันฝุ่นไหวก็เห็ดข่อย นี่จะให้เพื่อนๆดู สวยไหม อุ้ยสวยมากเลยเพื่อนๆถ้าใหญ่จักหน่อยแห้งสิได้น้ำได้เนื้อได้จ้ะนี่ สวยๆ เอา เกลียวอุ้ยอันนี้ก็ตะมุตะมิเหมือนกันพี่น้องอุ้ยชอบจังเลยวันนี้เก็บเห็ด อุ้ยพี่น้องเบิ่ง สวยมากเลยเพื่อนๆโอ้ยสาวลีดีใจดีใจพอเห็ดตะมุตะมิกับเขา ดู อุ้ยอันนี้กำลังมีลูกอุ้ยเสียดายเด้ แต่ถ้าบ่เอาตัวนี้ก็สิใหญ่ขึ้นมาเรื่อยตัวนี้ตัวนี้ก็สิลาที่ละบัดนี้ก็สิ มันได้จับแล้วเนาะมันก็ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะเออ มันก็ต้องเอานะเพื่อนๆ มันก็ต้องเอา นี่ตัวนี้อ่อนๆเลยจ้ะ กำลังขึ้นแซมกัน ต้องทำความสะอาดไปเลยจ้ะเพราะว่า รู้สึกว่าอันดินดินของเห็ดอันนี้มันหลายนะพี่น้องแบบมันเอาดินมามาโอบมานำหลายแบบเอาไปแล้วก็โหอะไรนี่แมงคือกินหลายแท้นี่ โอ้ โอ้ยสะออนพี่น้องจ้าตะมุตะมิมากเลยจ้ะ เฮ้ยเพิ่งได้เห็ดสวยกับเขา เพิ่งได้เห็ดสวยกับเขา อันนี้นอนอันนี้นอนอันนี้นอนเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนอนเนี่ย วันเนี่ยอุ้ยนอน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 นะ ยังเจาะยิ่งเจอโอ้ยิ่งตัดยิ่งเจอนะนี่ พอพอพอ พอแล้ว โอ้ยสั่นสั่นมือสั่นอีกแล้วโอ้ยพอเฮ็ดงามมือสั่น อีกแล้วสวยๆ เจออีกแล้วเพื่อน อู้อันนี้ขาขาหลวมๆนิดนึงแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ย หักเอาเลยซะเพราะว่าต้องตัดออกอยู่แล้วเพราะว่า ตรงนี้มันหลวมไหม พี่น้องปิดไว้ นี่แต่ตรงนี้โอเคมากเลยงามมาก แต่ตรงข้างล่างมันหลวมก็เลยต้องตัดออกหักเอาเลย เพื่อนๆเบิ่ง อ๋อมันคือเป็นทรงนี่ เป็นทรงจังสิพี่น้องจ้ะ อุ้ยแต่ว่าขาโอเคมากเลย อุ้ย โอ้โห แน่นโอ้โหพี่น้องแน่นมาก อืม กำลังขึ้นกำลังขึ้นจ้ะ เห็นอยู่แป๊บๆหัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว สาวลินเอาก่อน แมนบ่ นี่แมนบ่ล่ะอุ้ย ใช่ใช่ใช่อู้อันนี้อุ้ย อันนี้ทับไว้ แอบตาดีได้สาวลิน อุ้ย กำลังโผล่เลยเพื่อนๆกำลังโผล่ อืม ตะมุตะมิ ขออย่าให้มีทากนะเอาเอาเอา วางก่อน วางก่อน แล้ว ถ้ากินเหมือนเดิม แต่ก็เอา ดูเพื่อนๆอุ้ยเบิ้งพี่น้องตัวนี้กำลังขึ้นจ้ะนี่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  กำลังขึ้นกำลังขึ้นบ่แตะตอกมันดอก เดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่คือเขาว่า เออ ตะมุตะมิมากเลย เจออีกแล้วโอ้ยอันนี้ก็สวยเพื่อนๆกำลังขึ้นงามเลยจ้ะ โอ้ย สวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยสาวนี่คือหมานเถอะวันนี้ โอ้ยดีใจหลายดีใจหลายเพื่อน ดีใจดีใจ ดีใจบัดนี้ ถ่ายเบิ่งว่าเป็นหยังเกิดขึ้น อ่ามีดปาดเฮ็ดสามีหายอันเหลือตั้งแต่ยืนนี่อันเก่าของสาวลินนี่ อันแบบนี้มันเป็นแบบถูกแล้วจ้ะแบบบางๆแบบถูกแต่ว่าสาวลินมากที่มันบางอะนะเนี่ย เอาละบัดนี้มีดปาดเฮ็ดของสามีหายบัดนี้พี่น้อง จักอยู่แก่ใดบัดนี้เอาเลยเด้อ โอ้นำทางบ่ถูกเลยจ้ะสงสัยต้องไปซื้อใหม่แต่ที่ได้พี่น้องเขาก็เพิ่งใส่มือแรกเลยจ้ะ ตายเลยตายเลย มีดสามีหายบัดนี้ แล้วอุ้ยตะมุตะมีอีกแล้วเพื่อนๆจ้าอันนี้ กำลังเลยจ้ะอุ้ยอ่อนๆเลย อุ้ยละอ่อนเลยเพื่อนๆละอ่อนเลยจ้ะ อันนี้สาวลินเห็นอันเฮ็ดอันนี้ จะเป็นเฮ็ดอีหยังพี่น้อง เนี่ย อ่ะบ่กล้าเอาดอกจ้ะเดี๋ยวจะแต่อยากเคลียร์ เคลียร์ให้เบิ่งก่อน มันกินได้บ่มันเฮ็ดอีหยังนี่เฮ้ยเพื่อนๆมันคือแบบ มันคือแบบส่งเป็นตาแซ่บแท้ อุ้ยพี่น้องมันกินได้บ่เนี่ย คืออยากได้แท้บัดนี้อุ้ย มันขึ้นนะมีดอยู่ไส คือว่าอยากรู้มากเลยมันคือเห็ดอะไร มันน่ากินนะพี่น้องเบิ่งส่งมันเบิ่งเบิ่งเนี่ยมันเป็นตาแซ่บไหม เอาปาดเบิ่งจักหน่อยก่อนอุ้ยมันเห็ดอีหยังเนี่ยมันเห็ดเผิงอยู่บ่พี่น้องนี่แต่ว่า เบิ่งเบิ่ง แต่ว่าขามันอ้วนแห้งจ้ะ มันเหมือนกินได้นี่แม่พี่น้องผู้ใดรู้ผู้ใดรู้บอกสาววรินได้นี่โอ้คืออยากเก็บแห้งแถวบัดนี้ขาใหญ่มากเลยเนี่ย เอาอยู่ไสล่ะ ขามันใหญ่มากเลยจ้ะมันเป็นตาแสบไหมพี่น้องนะ มันเหมือนเห็ดกินได้น่ะนะแต่ว่า บ่ได้หูที่ละบ่ได้บ่เคยเก็บที่ละบัดนี้อุ้ยกำลังขึ้นเลยจ้ะ อุ้ยมันคือเป็นแต่อยากได้แท้นี่เป็นแต่เอาไปเฮ็ดกินแท้นี่ เฮ็ดอันนี้ไหม อุ้ย เฮ็ดหยังวะ ผู้ใดรู้บอกสาวลินเนี่ย คือเป็นตาแสบแท้เนี่ยเบิ่ง เนี่ย มันเป็นตาแสบไหม ขาใหญ่นำเหมือนเห็ดกินได้นะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าชื่อเห็ดอะไร เดี๋ยวต้องไปเบิ่งในหนังสือ สาวลินต้องไปเบิ่งในหนังสืออีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง เจออีกแล้วจ้ะอุ้ยงามงามงามพี่น้อง อุ้ยสาวลินดีใจสาวลินพอเห็ดเพิงหวานงาม นั่นน่ะสาวลินเห็นหลายดอกเดี๋ยวสิไทยเบิ่ง นี่ อันนี้ อันนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดอกหนึ่งอุ้ย พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวลินหมานคัก อุ้ยพี่น้อง อุ้ยคืออยากจกแห้งแท้จกก่อนเด้อ จับก่อนเด้อ สวยมากเพื่อนๆอุ้ย ขอว่างก่อน อุ้ยพี่น้อง อุ้ยสาวลินสะออนแต่เฮ็ดงาม อุ้ยตะมุตะมิมากเลยจ้ะ อุ้ย ไปอยู่กับเพื่อนก่อน ฟาดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยสะออนคักจ้ะอุ้ยสาวลินก็ดีใจแท้ปะนี่ปาดบ่เคยพอแบบนี้กับหมูจักเทื่อเห็นตั้งแต่เขาลง กันหลายๆพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งซ่อนกับสาวลินบ่เนี่ยเห็ดผึ้งหวานตะมูตะมีมากเลยจ้ะ อุ้ย ตะมูตะมีมากเลยเพื่อนๆ มึง ห่วยบ่ธรรมดาได้มื้อนี้หมานคักเด้อสาวลินนี่ ปัดปัดโทปัดโทปัดโท อุ้ยสะออนสะออนพี่น้อง เก็บเลย เก็บเลยไม่รอ เก็บก่อนไม่รอแล้วนะ อืม วางก่อน เอานี่ก่อน อุ้ยปาดที่โต อุ้ยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าวันนี้สาวลิน ดีใจมากๆเลยพี่น้องจ๋า อุ้ย ตามุตามิ ตามุตามิมากเลย อืมขั้นเขียวขั้นเขียว เฮ้ย สวยงามเพื่อนๆนะดู อันนี้เห็ดหยังมันเห็ดมันเห็ดเผิงหวานบ่หรือเห็ดอิหยัง เห็ดอิหยังวะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เอ้าเห็ดเผิงหวานตัวนี้ สีมันเป็นสีสีสาวลินบ่แน่ใจโอ้ยเห็ดเผิงหวานตัวละพี่น้อง เบิ่ง แนมไกลๆมันมันมันคือเห็ดอีหยังที่บ่แม่นเห็ดเผิงหวานนะโอ้ยเพื่อนๆจ้า โอ้ยเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวาน ที่แรกบ่แน่ใจแนมมันแล้วแนมอีก แต่ว่าสีมันแบบนี่ไงแบบดีเด้อนี่แบบแสบเด้อนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าโอ้ยสะออนสะออน โอ้ยสะออนมื้อนี้สาวลินหมาน หมานเห็ดเผิงหวาน โอ้ยหมานเห็ดเผิงหวาน เจออีกแล้วจ้าเพื่อนๆอุ้ย สาวลินหันไปหันมาเกือบเหยียบ พี่น้อง เบิ่ง โอ้ยมื้อนี้สาวลินโชคดีขนาดเลยจ้ะ เห็ดแม่โอ้ยสะออนหลาย โอ้ยงามงามงามพี่น้องมีแต่เห็ดงามมื้อนี้ โอ้ย ทุกคนต้องอิจฉาเราวันนี้ เห็ดมันงามไหมพี่น้องโอ้ยเบิ่งชื่นชมความงามเลยนี่ บ่แม่นดึงเวลาเด้อ <laughs> ใครดูคลิปนี้ก็อยากกดข้ามก็ข้ามเลยจ้ะไม่ว่ากัน แล้วแต่จ้ะโทรศัพท์อยู่กับมือคุณนะคะคุณอยากข้ามก็ข้ามคุณอยากดูก็ดูต่อไปโอ้ย ข่อยก็สอนเฮ็ดข่อยนี่ละบ้ามันงามเนาะ โอ้ยมันสวยนะเพื่อนๆ ก็อดที่จะสะออนไม่ได้ไง เออ ต้องชื่นชมความงามมันเฮ้ย ตะมุตะมิ ดูเพื่อนๆโอ้ยสาวลินสะออน สาวลินสะออนเฮ็ดสาวลินมื้อนี้ งามคักงามคักจ้ะ งามงามงาม นี่ อันนี้ก็เยอะแล้วนะนี่เริ่มเยอะแล้วเพื่อนๆดู มีแต่เห็ดเผิงจ้ะเห็ดเผิงหวาน ก็สิตัดขาใส่ โอ้ย เจออีกแล้วเพื่อนๆโอ้ย เจออีกแล้วสวยงามอีกแล้วโอ้ยตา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 ย ตายแล้วสวยงามอีกแล้ว โอ้ย มันเถอะเนาะไม่สาวลิ้น มันคักเนาะเจ้านี่มันเนาะโอ้ย กล้องนี่โฟกัสเนี่ยเห็ดข่อยงามๆนี่ โอ้ยดีใจดีใจ พอเฮ็ดงามอีหลีเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ยเพื่อนๆดีใจมาก อืม เจออีกแล้วเพื่อนๆเจออีกแล้วโอ้ย อุ้ยตะมุตะมีอีกแล้ว โอ้ยเพื่อนๆจ้า เบิ่ง เฮ็ดเฮา งามผุดโผอุ้ยงาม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  งามอีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เอาอันนี้รอยคนตัดไป เออใครเนาะนี่น้องบีหรือเปล่านี่ อ๋อ อันนี้ถ้ากินไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อนๆนี่ มันยังโอเคอยู่จ้ะ แต่หัวมัน ถ้ากินหรืออะไรเนาะนี่ ดำๆเป็นว่านๆนี่ เดี๋ยวค่อยปาดทิ้งอ่ะตรงนี้ ปาดตรงนี้ทิ้ง เจออีกแล้วอันนี้กำลังขึ้นเลยจ้ะ ปล่อยไหวบอหรือวะ โอ้มันโดนแล้วเนาะอุ้ยนิ่มแล้วอุตส่าห์ว่าจะจะเอาโอ้แต่อันนี้มันต้องเอา อันเนี้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์อันนี้ได้อยู่ นี่ อันนี้มัน มันอมน้ำแล้วมันนิ่มๆอ่ะพี่น้อง แต่ตัวนี้โอเคอยู่จ้ะ เอาตัวนี้ เพื่อนสาวเล่นเจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้ะ อุ้ยตะมุตะมีอีกแล้วอุ้ยอุ้ยมือนี้สาวเล่นมาเก็บ มาเก็บช่วงมันกำลังสวยนะพี่น้องเนาะ แต่พูดถึงว่าทำใหญ่กว่านี้มันก็สิได้เนื้อกว่านี้อยู่หรอกจ้ะแต่หมายถึงว่ารุ่นนี้มันกรุบกรุบไงมันกรุบกริบไงเพื่อนๆมันกรุบกริบไงเพื่อนๆเออ กรุบกริบกรุบกริบ เพื่อนๆจ้าอุ้ยสวยอีกแล้วเพื่อนๆดูดูดู อุ้ย สวยอีกแล้วดูดู อุ้ยงามมากเลยจ้ะแข็งกระทึดเลยพี่น้อง อุ้ยสวยสวย สวยสวยพี่น้อง กรุบกริบกรุบกริบตะมุตะมิ โอ้เอาข้างหน้าน่ะเดี๋ยว ข้างหน้าน่ะเนี่ยแม่นบ่อุ้ยไม่ทับอยู่อุ้ยสายตาดีขนาดเลยจ้ะ นี่นี่นี่ อุ้ย แน่นมากแน่นมาก เอา อุ้ยเพื่อนๆอุ้ยนั่นข้างใน ข้างในนั่นจ้ะเห็นปะ โอ้ย โอ้ย ใส่ละเพื่อนมัน ตอนนี้สาวลินเริ่มไพ่เซ่แล้วพี่น้อง นักแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยสวยงามมากเลยเห็ดวันนี้ อุ้ยสะออนสะออน พี่น้องให้สะออนก็สาวลินเนี่ย เริ่มไพ่เซ่แล้ว